คลิปนี้เป็นการดูดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ในช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ในเรื่องของการงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะขยัน มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท จริงจัง เป็นเดือนที่งานเยอะ และมักจะเป็นงานที่คุณเองเนี่ยต้องรับผิดชอบคนเดียว มันเป็นงานที่คนอื่นทำแทนไม่ได้ แต่ว่าข้อดีคือมันได้ผลตอบแทนดีก็คือได้เงินเยอะ บางคนอาจจะทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลย หรือว่าบางคนอาจจะทำงานประจำด้วย แล้วก็รับจ็อบพิเศษด้วย เรียกว่าคือเหมือนทำงานทั้งเจ็ดวันเลยแบบไม่มีวันหยุดเลย บางคนอาจจะเอางานกลับมาทำที่บ้าน ไม่หลับไม่นอน ทำให้พักผ่อนน้อย นอนดึก แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของงานเลยสำหรับคนวันเสาร์ มันเป็นช่วงเวลาที่งานจะมีความก้าวหน้า ถ้าคนที่ทำงานในองค์กรต่างๆ คุณก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของงาน เช่น ปรับเงินเดือนขึ้น หรือมีการปรับตำแหน่ง ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่งานโดดเด่น ในเรื่องของการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณน่ะขยันหาเงิน ขยันที่จะสร้างรายได้ หารายได้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งซะด้วย ทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้คล่องตัว เงินไม่ขาดมือ แต่ว่าคุณก็ใช้เงินเยอะนะ คือเงินไม่ขาดมือก็จริง แต่ก็ใช้เงินเก่ง ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะ บางคนอาจจะมีการซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ ถือว่าเป็นเดือนที่การเงินค่อนข้างดีเลย ส่วนในเรื่องของความรัก ถ้าคนที่ไม่มีแฟน คุณจะมีโอกาสเจอเร็วๆนี้ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณจะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ บางคนอาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนกับคนรักของคุณ บางคนอาจจะพาแฟนพาคนรักไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพ หรืออาจจะพากันไป ไหว้พระไปทำบุญไปเสริมดวงอะไรแบบนี้ มันเป็นเดือนที่คุณนะมีโอกาสได้เดินทางกับครอบครัว ในเรื่องของสุขภาพ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณงานเยอะ แล้วคุณก็พักผ่อนน้อย นอนดึกตลอด เพราะฉะนั้นให้คุณระวังในเรื่องของความเครียด การปวดหัว ปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่ หรืออาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้ แล้วบางคนเนี่ยเครียดไม่พอ พอเครียดแล้วก็ดื่ม บางคนอาจจะเครียดแล้วก็กินเหล้า กินเบียร์ อันนี้ก็ต้องเพลาๆนิดนึงนะคะ คำแนะนำในในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็คือให้คุณไปไหว้พระทำบุญ หรืออาจจะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญ กับโรงพยาบาลคนเจ็บคนป่วยแบบนี้ก็ได้